เราก็จะไปเดินตามรอยธรรมย้ำรอยครูเดินตามรอยพ่อแม่ครูบาอาจารย์ ครับผมต่อไปนะครับเราก็จะร่วมกันรับฟังพระธรรมเทศนาจากองค์หลวงปู่นะครับ ต่อไปเราจะกราบพระพร้อมกันนะครับทุกท่านพร้อมกันกราบ ไหว้พระพร้อมกันอีกครั้งนะครับ อิมินาสกาเรนะ ตังพุทธังอภิปูชยามะ อิมินาสกาเรนะ ตังธัมมังอภิปูชยามะ อิมินาสกาเรนะ ตังสังฆังอภิปูชยามะ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิ สวากขาโต ภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนะมัสสา มิ สุปฏิปันโน ภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมามิ กล่าวคำอาราธนาธรรมโดยพร้อมเพรียงกันครับ ธัมมาจโรกา ทิปติ สัมปติ กาอัญชลีอัน ทิวารังอายาจตา สันติทัสสันตา ปราชาคชาติกา เดเส ตุธัมมัง อนุกัมปิมังปัชชัง
พากันนั่งตามอัธยาศัยนั่งคัตมาธิก็ได้ นั่งหลับตา ดูลมหายใจเข้าออกกันแหละ เพราะว่า ส่วนหน้าถ้าเราไม่รับตาเนี่ยมันจะไม่ได้เห็นลมแหละ ถ้าเรานั่งรับตามันจะมองเห็นลมเข้าลมออกลมเข้าลมออกที่จมูกอ่ะ เพราะว่า <coughs> มันอยู่ใกล้ๆเราน่ะแต่ว่าเราไม่ค่อยได้น้อมไม่ได้นึกไม่พิจารณามันก็เลยถือว่า เป็นของไม่สำคัญที่จริงสำคัญ เพราะว่า <coughs> พวกเราเนี่ยอยู่ได้ก็เพราะลมหายใจ ถ้าหมดลมหายใจเมื่อไหร่เมื่อนั้นแหละเขาจะเอาไปเผา นี่ ให้เรานึกน้อมอยู่เสมอ เพราะฉะนั้นท่านถึงให้นั่งสมาธิ สมาธินี่แปลว่าตั้งใจมั่น ส่วนมากใจของเรามันไม่ใช่ตั้งมั่นอะไรไป ปือไปตาม กระแสของกิเลสมันก็เลยไม่เข้าใจว่าลมหายใจเข้าออกแล้วมันจะเข้า สั้นออกยาวมันจะเข้ายาวออกสั้นไม่เคยได้น้อมมาพิจารณา อันนี้เพิ่นว่าให้โอปนยิโกให้น้อมเข้ามาใส่ตน ปัจจตังเวทิตภูวิญญูหิ จะรู้ได้เฉพาะตน ก็เพราะว่าใครก็มีกันทุกคนไม่ใช่ว่าใครไม่มี แต่ว่าเราไม่ได้น้อมไม่ได้พิจารณา ก็เลยก็ถือว่า ไม่ใช่งานของเรา ที่จริงเป็นงานของเราแหละ เหมือนอย่างเรากินข้าวนี่แหละถ้าเรากินเราก็อิ่มถ้าเราไม่กินเราก็ไม่อิ่ม จะเผื่อกันไม่ได้ ส่วนมากมีแต่ปรารถนา มันไม่ทำมันจะไปได้หรือ เหมือนอย่างเรามีไร่มีนามีสวนมีอะไรไม่ทำอะไร ไม่ทำเกษตรขึ้นมันก็ไม่มีอะไรเยอะเป็นหน้านาล้างนาเปล่าไม่แต่หญ้าไม่แต่อะไรรก อันนี้ก็เหมือนกันธาตุสี่ขันธ์ห้าดินน้ำไฟลมเนี่ย ก็ไม่มีอะไรก็มีแค่นั้นแหละ เกิดแล้วก็ดับดับแล้วก็ตายก็มีแค่นั้น แต่ว่า ท่านให้มีศีล นี่ ศีลแปลว่างาม ท่านถึงบอกว่าอาทิกัลยาณังมัชเชกัลยาณังปริโยสานะกัลยาณังที่เราสวดตอนเช้า ทำวัดเช้าวัดเย็นนี่แหละ <coughs> ถ้าแปลออกมาเป็นภาษาไทยเราก็ว่า งามเบื้องต้นได้แก่ศีล งามท่ามกลางได้แก่สมาธิ งามเบื้องปลายได้แก่ปัญญา ถ้าศีลสมาธิปัญญาไม่มีแล้วก็ไม่งาม มันจะไม่งามอะไรตัวของเราไม่มีอะไรงามเลยเพราะว่ามีแต่โสโคโคปกโสโครกนี่ เต็มด้วยตั้งแต่เท้าจด หัวจดเท้า เราก็สวดกันอยู่บอกว่าของไม่สะอาดมีประการต่างๆก็สวดกันอยู่แต่ว่าเราไม่ได้พิจารณามันก็ว่ามันงามสิแต่ว่ามันงามในพระพุทธศาสนางามได้แก่ศีล งามได้แก่สมาธิงามเบื้องปลายได้แก่ปัญญา อันเดียวอยู่ <coughs> ถ้าทำภาษา <coughs> ภาษา ศาสนาธรรมถาพระพุทธเจ้ามันบอกว่าไม่งามเป็นของที่ไม่งามเลยร่างกายสังขารของพวกเรา ไม่มีอะไรงาม ผมก็เหมือนกันเล็บฟันหนัง ก็ไม่มีงามสักอย่าง ท่านก็ว่าเป็นของสกปรกโสโครกเป็นของไม่สวยไม่งาม ของไม่จีรังยั่งยืนเป็นของ ไม่เที่ยงทนถาวร แต่ว่าพวกเราไปแปลว่ามันงาม ก็มันจะงามอะไรเวลามันออกจากตัวของเราสิเขาไปตกอยู่ที่ข้าวก็ไม่มีใครจะกิน ใครกินกินผมกินขนกินเล็บไม่มีใครกิน โอ้ยเกลียดเลยโอ้สกปรกว่ะถ้ามันอยู่กับเราก็พอว่าอยู่หรอก ถ้ามันออกจากเราไปแล้วไม่มีใครอยากจะจับเลยแม้แต่น้ำมูกน้ำลายน้ำอะไรก็เหมือนกัน ถ้าอยู่กับเราก็พอจะอยู่ได้พอดูได้ แต่ว่าออกจากเราไปแล้วไม่มีใครจะจับเลย ปัสสาวะอุจจาระปัสสาวะอะไรทุกอย่างไม่มีใครจะจับแต่มันก็ ถ้ามันอยู่กับเราก็ว่ามันก็พออยู่ได้ แต่ว่าอยู่แล้วเราก็มันยังมีกลิ่นอยู่เลย ลองไม่อาบน้ำอาบท่าดูกลิ่นมันจะออกมาเลยมาจากไหน มันก็อยู่ข้างในนี่มันอยู่ข้างใน เพียงแต่หนังหุ้มอยู่เฉยๆแต่ว่าข้างในมันมีแต่เต็มไปด้วย เลือดด้วย ก็เลือดตัวเวลามันไปถูกกระทบอะไรหน่อยเดียวเลือดไหลออกมาแล้วข่าวเป็นเหมือนข่าวแน่ แต่ว่า เราอาศัยว่าทำสะอาด เรา <coughs> เอาสบู่อะไรมาฟอกมาอะไร เอาแป้งเอาอะไรมาทาก็พอจะดูได้ ถ้าลองมา <coughs> ลองไปทาที่คนหมดลมดู นั่นล่ะถ้าหมดลมมันทาก็ไม่ขึ้น แต่ว่าคนยังมีลมนี่ก็ยังพอทาที่จะดูได้หรอก มันเป็นใช่อย่างนั้น ถ้าเราพิจารณาหรือว่า <coughs> น้อมเข้ามาพิจารณาอยู่ ท่านว่านั่นล่ะ จะรู้ได้เฉพาะตน พระพุทธเจ้าท่านก็ว่าให้ ทำเองจะเห็นเอง ส่วนมากเราไม่อยากจะทำที่ ก็อยากให้คนอื่นทำให้ไปขอพร โอ้ยแต่มันแบ่งกันได้เหมือนกับแบ่ง ปันนี่มันก็พอแบ่งนั่น มันขอไม่ได้หรอกขอศีลขอทอพร โอ้ยศีลมันก็บอกให้แหละขอมันไม่ได้หรอก ถ้ามันขอได้มันก็หมดแล้วพระนี่ให้จนหมดแล้ว มันขอไม่ได้หรอกเพียงแต่ว่าท่านบอกให้เฉย บอกว่าเวรและมณีคือการเว้นศีลห้าเนี่ยเรามีกันทุกคนแล้ว หัวหนึ่งแขนสองขาสอง อันนี้เป็นศีลห้าพ่อแม่เขาแบ่งให้หมดแล้ว แต่ว่าเราไม่ได้ รักษาเท่านั้นแหละ ศีลแปลว่า ให้รักษาได้ไม่ใช่ว่า เว้นให้เว้น เวรมณีก็เว้นซะปานาตินากาเมมุสาสุรา ให้เว้นศีลห้าไม่ดี ถ้าก็บอกถ้าเราไม่ทำ ก็แล้วแต่เพราะว่าใครจะไปทำให้กันได้ท่านบอกให้แล้วบอกว่าเว้นมันเป็นไม่ดี เว้นซะ เราทำเราก็จะ ได้ในตัวของเรานี่แหละถ้าเรามีแต่วันนี้เราก็ได้ทั้งทานทั้งศีล ศีลเราก็รับไปแล้วเนี่ยเราก็ แสดงว่าสมทานไปแล้ว ถึงจะไม่สมทานมันก็เป็นศีลอยู่แล้ว ลอง คำนวณดูสิ หัวหนึ่งแขนสองขาสองเนี่ยเป็นห้ารวมกันแล้ว แต่ว่าท่านว่าให้ รักษากายรักษาวาจารักษาใจ อันนี้ให้รักษา ถ้าเราไปสมาทานไปแล้วก็ถ้าไม่รักษาก็ไม่ได้เรื่อง มันก็ผิดอยู่นั่นแหละถ้าเรารักษาแปลว่า คนนั้นเป็นผู้ถือศาสนา ศาสนาอยู่ที่ไหนอยู่ที่กายอยู่ที่วาจาและอยู่ที่ใจ ถ้ากายวาจาใจเรียบร้อยมีศีล อันนั้นแปลว่าเป็นผู้ถือศาสนาเป็นผู้ นับถือแล้วก็ปฏิบัติตาม แล้วก็ บอกให้แนะนำให้บอกว่ามีทานมีศีลมีภาวนา ทำเอา วันนี้เราก็มี เรามารวมกันก็ให้ทาน ถึงจะน้อย ก็เป็นของเรา เราทำลงไปมันเป็นยังไงทาน ทำบริจาคไปแล้วก็สบายให้คนอื่น ทานให้ผู้มีศีล เนี่ยเราก็สบายใจของเราเราไม่ได้นี่โอ้ไม่ได้เสียดายทานให้ เพราะว่าท่านผู้ที่บวชมาแล้วเนี่ยท่านมีอะไร ออกมาจากฆราวาสแล้วไม่มีอะไร ไร่นาสาโทการ ค้าขายอะไรก็ไม่มี ท่านเสียสละออกมาหมดแล้ว ไม่เอาอะไรสักอย่าง เรือนชานบ้านช่องอะไรทุกอย่างไม่มี เป็นผู้ เพราะฉะนั้นจึงว่าให้ผู้ที่มีศีลเป็นว่ามีอานิสงส์นี่ แต่ว่า ความตนีนี่มันจะไม่อยากจะให้ใครเด้ มันมัดไว้เสมอ มัจฉริยะนี่แปลว่าตนี ความตนีเนี่ยมันมัดใจสัตว์โลกมันถึง บริจาคไม่ได้แม้แต่บาทเดียวสลึงเดียวก็ไม่อยากบริจาค ก็เพราะมันตนีความตนีนะถ้าเราเอาความตนีออกจากใจเราได้แล้ว ชิตังมีมันว่าชนะแล้วชนะใจตัวเองแหละ ถ้าใจของเรามีศรัทธา มีความเชื่อในตัวของเราแหละว่านั่นล่ะผู้ที่ถือศาสนา ผู้ที่นับถือแล้วก็ปฏิบัติตาม พระพุทธเจ้าท่านว่าเป็นผู้ที่ว่า ไม่ประมาท ในตัวของเราเพราะว่า ตัวของเราเนี่ยมัน ไม่มีวันจะหยุดเด้สังขารร่างกายมันแปรปรวนไปอยู่ตลอดแล้วก็อันนั้นมันจะมาอันนี้ก็ อะไร ก็เพราะความแก่และความเจ็บความตายนี่แหละมันจะมาหาเรา วันใดก็วันหนึ่งเราจะคิดว่าจะไม่เป็นเราจะไม่โดนเนี่ย หมายเลขหนึ่งทุกคนเลยไม่ต้องไปห่วง เราจะน้อมนึกไปดูว่าไอ้ที่เกิดมาเนี่ย พ่อแม่พี่น้องก็ตายไปลูกหลานตายไปคนนั้นตายไป เขาไปทำไม นั่นล่ะความไม่เที่ยงของ <coughs> สังขารอันเนี้ยไม่มีใครจะอยู่ได้สักคน ถึงคราวแล้วไปกันหมด เกิดมาแล้วต้องตายตายแล้ว เขาก็ไปเผาไฟนี่ เพราะฉะนั้นว่าไม่มีได้อะไรนอกจากบุญทุนกุศลเท่านั้น ที่พวกเราจะติดตนตามตัวของพวกเราเหมือนเงาตามตัว ถ้าเราจะมัวเมาแต่ ไอ้นี่อยู่ก็ไม่ได้อะไรอ่ะ แม้แต่กิเลสครอบงำจิตอยู่เสมอไม่มีวันที่จะ <coughs> หมด เวลาโอกาสถ้าเราหมดลมแล้วก็หมดโอกาสเราทำได้ก็ยังแต่เมื่อเรายังมีลมหายใจเข้าออกเวลาเราจะมานั่งฟังเทศน์แล้วไหว้พระสวดมนต์อะไรเราทำได้ นั่นแหละเป็นผู้ไม่ประมาทในชีวิตสังขารตัวเองว่ายังไม่แก่ยังไม่เจ็บยังไม่ตาย แต่เขาพวกนี้เขาไม่ได้บอกเราได้ว่าจะเจ็บจะแก่ก็ได้ เขามาก็มาเอาเลยมัจจุราชยังไม่มีเว้นสักคนเลย เชือดคอเลยนี่ไม่มีใครจะเว้นได้สักคน แต่พวกเราให้ระลึกอยู่เสมอ อันนี้แปลว่าผู้ที่ไม่ประมาทในสังขารตัวเองเพราะว่าเราเกิดมาแล้วต้องแก่ต้องเจ็บและต้องตาย นี่ความตาย เหมือนเงาตามตัว ไม่มีใครจะ เว้นได้สักคนแม้แต่สัตว์เดรัจฉานมันก็ตาย หากินอยู่ที่ดินนี่แหละก็ตายลงที่ดินจะบินอยู่ท้องฟ้าก็ลงมาตายที่ดิน นี่ ไม่มีใครจะไปตายอยู่บนท้องฟ้าสักคนตายลงดินหมดอย่างที่พวกนักบินนักเบินนี่ก็ลงมาตายอยู่ที่ดินนี้หมดแหละไม่มีใครจะเหนือดินไปได้ นี่เพราะนั้นเรียกว่าให้พวกเราพิจารณาดูว่า มัน <coughs> เป็นธรรมชาติ ทุกขังอนิจจังอนัตตาเป็นธรรมชาติเป็นมาตั้งแต่ไหนแต่ไรมาตั้งแต่เราไม่เกิดพ้น ก็เป็นมาแต่อย่างนี้ แล้วพระพุทธเจ้าถึงบอกว่าไตรลักษณ์เนี่ย ไตรลักษณ์แปลว่า สาม ทุกขังอนิจจังอนัตตาไม่มีใครจะเว้นได้สักคน นี่เกิดสลามรณังไม่ฟังใคร แม้แต่ตัวของเรานี่ก็ต้องตายกลายเป็นเผาเถ้า จะต้องถูกเผาปฏิกูลให้สูญหาย คงไปถมจมดินสิ้นละลายนับวันหายแลลับไม่กลับมา อันผู้ตายไปไหนก็ไม่รู้แต่ผู้อยู่ควรข้ามเฝ้าลำหา นี่แหละธรรมสังเวชเหตุมีมาเกิดสรามรณังไม่ฟังใคร <coughs> อันสมบัติพัสถานและบ้านช่อง อีกเงินทองไร่นามหาศาล เป็นสมบัติจากกันไม่ทันนาน ก็จะผ่านจากกันเมื่อวันตาย อันความดีมีสัตว์สมบัติแท้ ถึงจะแก่กายดับไม่ลับหาย จะสถิตติดแน่นแทงร่างกาย คนทั้งหลายสรรเสริญเจริญพร อันเนี้ย มาเจ้าก็มาตัวเปล่าไม่ใช่หรือ เจ้าจะถือเอาแต่สุขสนุกสนายมาเจ้าก็มาตัวเปล่าเจ้าก็ไม่ได้เอาอะไรมา ไปเจ้าก็ไปตัวเปล่าเหมือนเจ้ามา ลาภยศ สรรเสริญ ลาภและยศหาไปไม่ได้แน่ ไล่เพียงแต่ต้นทุนบุญกุศล แม้แต่ร่างของตนก็ยังเอาไปเผาไฟ แน่ไม่มีใครจะเว้นได้สักคน เพราะนั้นพระพุทธเจ้าสอนให้พวกเราเนี่ยน้อมมาพิจารณา ให้ระลึกอยู่ ทุกลมหายใจเข้าออก มันเกิดมันดับอยู่ที่ลมหายใจเข้าออกนั่นแหละ ไม่มี อย่างอื่นไม่มีหรอกที่จะ <coughs> อย่างอื่นก็มีแต่ของ ที่ว่า ของภายนอกที่เราหาล่อเล่กันหากันตลอดแดงนี่ ก็เป็นของภายนอกเป็นของโลกของ เงินทองเนี่ยหาได้ก็เป็นคนอื่นไปเวลาเราตายก็ไม่เห็นใครเอาไปสักคน ไรนาสาโทเลือกนวลให้สา เป็นของลูกของหลานของเหลนไปเป็นของ เนี่ยไม่มีใครเอาได้สักคน ถ้ามีเขาเอาไปได้พวกเราไม่ได้หาอยู่หากินดอกเขาเอาไปหมดแล้วหวงกันอยู่นี่แหละ ไล่สวนไล่นาแย่งกันตะลำตะแดงไม่เห็นเอาไปได้สักคน แน่นอกจากบุญกุศลเท่านั้นแหละที่จะติดตนตามตัวของพวกเรา นั่นแหละท่านจะหาเอาซะตามที่เรายังมีลมหายใจเข้าออก ถ้าหมดลมหมด นี่ไปแล้วหมดโอกาสแล้วไม่ได้หรอกไม่มีใคร นอกจากเขาจะเอาไปเผาไฟนี่ นะเราต้องเตรียมอยู่เสมอบอกว่าวันใดก็วันหนึ่งล่ะเราเนี่ยต้องตายแน่นอน นี่ เพราะฉะนั้นจึงว่าให้ระลึกถึงความตายทุกลมหายใจเข้าออก ท่านก็ว่าเป็นผู้ไม่ประมาทนะไม่ประมาทในวัยในสังขารตัวเอง ก็ไม่มีอะไรหรอก ส่วนมาก จากจะให้คนอื่นทำให้มันไม่ได้หรอกไม่มีใครจะทำให้กันได้ นั่งสมาธินั่งเพียงแค่5 นาที6 นาที มันจะไปสงบได้ไง โอ้รอเป็นชั่วโมง2 ชั่วโมงมันยังไม่สงบเลย ไม่ใช่ว่าเจ้าของมันสงบง่ายๆท่านนั้นก็ไปกันหมดตัวจะไปกองกันทำไมคน เต็มบ้านเต็มเมืองถ้ามันทำง่าย เข้ามาบวช ก็เอาไม่อยู่ เพียงแต่มีผ้าเหลืองห่มอยู่ แต่ก็ไม่ได้ <coughs> เจริญภาวนาก็เอาอยู่ไม่ได้เพราะว่าจิตตัวนี้มันปรุงแต่งอยู่เสมออยู่ตลอด เราไม่ทันเขา เขาเร็วเหมือนอย่างนกบินในท้องฟ้าเหมือนอย่างปลาอยู่ในน้ำไม่มีลงมีลอยเขาก็ไปของเขาอยู่เกิด <coughs> แต่ว่าผู้ที่ท่านมีปัญญา ท่านพิจารณาเห็นว่า ร่างกายสังขารนี่ มันต้อง ถึงคราวเขาต้องไปแน่นอนไม่ต้องไปนี่ท่านก็เดิน ยืนนั่งนอน เป็นอริยบท พิจารณาลมหายใจเข้าออกเท่านั้นแหละ ที่จะ <coughs> รู้เท่าทันสังขารนะเนี่ย ถ้าเราไม่ได้พิจารณาไม่ทันเขาหรอกเขาเร็วไปเร็วออกเร็ว เพราะฉะนั้น <coughs> จิตตัวนี้มันเร็วนี่เพราะฉะนั้นจึงให้พวกเราพิจารณาเอาไม่มีใครจะทำให้หรอกหน้าว่างๆถึงเวลาเราก็นั่งดูลมหายใจเข้าออก หายใจเข้าไม่ออกมันก็ตายหายใจออกไม่เข้ามันก็ตาย มันตายอยู่ทุกเมื่อเชื่อวันเนี่ยมันตายอยู่ทุกลมหายใจเข้าออกแต่ว่าพวกเรายังไม่ได้โอปนยิโกไม่ได้น้อมเข้าไปมันก็เลยไม่รู้จักว่าตัวเองจะตาย เห็นแต่คนอื่นเขาตาย แล้วก็มองเห็นแต่คนอื่นเขาแก่ แต่ตัวเองไม่เคยมองกระจกเลย ว่าแต่ตัวเองหนุ่มอยู่นั่น เพราะว่าจิตตัวนี้มันหนุ่มอยู่เรื่อยมันไม่จิต เท่าเด็กแต่ว่าสังขารอันนี้มันเป็นของเขาไปเอง มันแก่มาตั้งแต่พูดมันเจ็บมาตั้งแต่แม่แล้วพูดแม่เราทุกคนจะออกเราได้มาได้เลือดไหลโอ้ยไม่ธรรมดาเป็นกระแป๋งพูดหรอกเจ็บมาแต่นู่นเลยมันก็เจ็บต่อเรามาอีก แก่ก็แก่มาตั้งแต่นู่น พอเห็นว่าใครจะ <coughs> ลากมาเขาว่าพระทางภาคอีสานว่าแก่ทางภาคกลางว่าลากมาลากจนว่านั่งอยู่ทุกวันนี่แหละลากมาอยู่แต่ ลากจนไปถึงนู่นลากจนไปถึงป่าช้าเลยนั่นแหละเขาลากไปแล้วตายก็เม็ดมดลงแล้วก็ เดินก็ไม่ได้เขาก็เอาไปเผา นี่ แหละเผาแล้วก็ไม่มีอะไรกระดูกก็ไปทำปุ๋ยก็ไม่ได้ เนี่ยสู้สัตว์เดรัจฉานก็ยังมีเนื้อมีหนังให้คนกิน ไอ้พวกเราเนี่ยถ้าหมดลมหายใจแล้วโอ้ยใครก็ไม่อยากจะจับตัวก็แข็งตาก็เหลือกตะทนไปอะไรก็ไม่มีอะไร ไม่น่าอยู่เลยนี่ท่านให้พิจารณา ให้เห็นว่าร่างกายสังขารเราเนี่ย ไม่จีรังยั่งยืนและไม่คงทนถาวร แต่ว่าเราเอาสิ่งที่ไม่คงทนถาวรนี่แหละมา บูชา พระรัตนตรัย นะพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ทำให้เกิดให้มีขึ้นในตัวของเราอันนี้มันว่า สิ่งที่ไม่มีสาระสิ่งที่ไม่มีแก่นสาร เราทำให้มันมีสาระให้มีแก่นสาร ก็คือเรามารักษาศีล มาให้ทาน มาไหว้พระสวดมนต์ เราไม่ปล่อยให้เวลาผ่านไปโดยไม่คำนึง ไม่ <coughs> ถึงเวลาเราก็สวดไปสวดมนต์ไหว้พระท่านว่าเป็นอาหาร ใจอันหนึ่ง เพราะว่าใจของเรามันสงบยาก ถ้ามันจนกลัวมันสงบเนี่ยเราไปนั่งเอาเลยไม่ได้ต้องว่าให้มันเหนื่อยก่อน สวด ไปจนเป็นชั่วโมงแล้วก็มานั่ง เพราะว่าจิตของเรามันไม่ค่อยจะนี่ เอาไม่อยู่เอาง่ายๆเราต้องอาศัยบริกรรม สวดมนต์สวดให้มากๆแล้วจิตก็ค่อยอ่อนค่อยอะไรมา เราก็ค่อยจะเข้าใจไปเรื่อย <coughs> เหมือนอย่างเราศึกษาภายนอกนี่แหละ แต่ก่อนเราก็ไม่รู้จักกอไก่ขอไข่เลย ตั้งแต่เกิดมาก็มาเรียนมาก็ได้เป็นปริญญาด็อกเตอร์ด็อกอะไรก็ไปมาก็อย่างนี้แหละ เรียนทางธรรมก็เหมือนกันเรียนทางจิตนี่มันยิ่งละเอียด มันจะแบบเรียนหนังสืออย่างนี้เพราะมันไม่ตนมีตัว ต้องเรียนอยู่เรื่อยจนทำให้เต็ม มาเช้าเย็นยืนนอนนั่งนอนเนี่ยท่านต้องทำอยู่ตลอด ถึงจะ <coughs> เข้าใจ โอ้ มันเป็นอย่างนี้นี่แน่ท่านก็ถึงว่าโอปนยิโกถึงน้อมเข้ามาในใจ ไอ้พวกเราเนี่ยก็ไม่ได้ทำมันก็จะไปรู้ได้ไง เพราะว่าจิตตัวนี้มันเร็วเลยไม่ทันเขา แน่ท่านที่ว่าให้ นั่งดูลมหายใจเข้าออกนั่งนานๆเข้าไปมันก็เป็นยามันก็ค่อยเกิดขึ้นมา เพราะว่าทุกคนมันต้องเจ็บนั่งอยู่นานมันต้องเจ็บ แต่ว่าความแก่นี่มันก็ค่อยมาตามมาไปเรื่อยๆนั่นล่ะ ค่อยหมดไปหมดไปแก่ไปเรื่อยๆถ้าผู้ ถึงเวลามันหนักๆเข้าพุ่นละเดินไม่ค่อยได้พุ่นละ แต่ว่าจิตมันไม่แก่ ไม่แต่กายนี่มันแก่ สักไม่ซักมาไม่จากกระเท้าพุ่นละ หัวก็ขาวก็งอกอะไรทุกอย่างตาก็ค่อย นี่ค่อยร่วงค่อยหล่นไปนี่ ถ้ามันอายุ70-80ไปแล้วก็มีแต่มันจะลุกหล่นไปเรื่อยๆมันก็ดีแต่เวลา30 20 30นี่แหละ ถ้าขึ้นเลข6เลข7ไปแล้วมีแต่ลูก จักขุโลโคโสตะโลโคกายะโลโค โลกทั้งนั้น32ประเภทมันจะมาแต่ อะไรจะมากินจนหมดเลยเนี่ย ไม่เหลือ เห็นหลวงปู่มันมาภูหารหลวงปู่ไปเยี่ยมมาโอ้ยยังเหลือแต่กระดูก กินจนหมด หนังก็กระดูกเนี่ยหุ้มเฉยๆหมดเลยเนื้อ ไม่มี แข็งหมด70 80 90หลวงปู่มาใน90กว่าปี เนี่ย เอามาพาดเอามาพึกเข้าไปแล้วหมดเลย ไม่มี แต่ตอนนั้นท่านยังฉันยังอะไรได้ก็ยังพอประทังไป แต่ว่า เนื้อนี่มันไม่มีแล้วมันกินจนหมด เอ็นเส้นเอ็นเส้นหนังหุ้มไว้ หนังนี่ก็ค่อยลอกค่อยร่วงไปไปเรื่อยโอ้มันเป็นอย่างนั้น แต่ว่าพวกเราก็ ยังดียังมีโชคยังพอที่จะไปได้มาได้ทำบุญทำทาน ร่างกายยังแข็งยังแรงแปลว่าเรามีโชค นี่แหละอยู่ด้วยบุญถ้าหมดบุญแล้วไม่มีอะไรจะดี หมดเลยร่างกายสังขารอันนี้เขาก็เอาไปเผาไปหมดเลย <coughs> ฉะนั้นว่าวันนี้หลวงตาให้อุบาย เพราะเป็นคติเตือนใจเพราะฉะนั้นจึงขอให้พวกท่าน <coughs> คณะศรัทธาทุกคนวันนี้ที่มหาวิทยาลัยลูกหลานที่มาศึกษาโรงเรียนนี่ก็ขอให้ตั้งอกตั้งใจให้ได้สมความมุ่งมั่นปรารถนา ทุกสิ่งทุกประการด้วยประการฉะนี้เอวัง
สาธุ ครับต่อไปนะครับน้องๆก็จะได้เดินผ่าน เพื่อถวายเป็นกัณฑ์เทศน์พระ